ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตนะครับวิธีการฝึก Call back เบื้องต้นนะครับหลังจากที่ว่านกเราเนี่ยเริ่มที่จะเดินแข่งแล้วนะครับผมอันนี้คือนกผมเนี่ย เป็นมาคอนะครับผม อายุประมาณหกสิบวันนะครับพอดีเลยนะ ประมาณหกสิบวันพอดีเป๊ะเลยสองเดือนนะครับผมนะครับก็จะตัวประมาณนี้ก็จะยืนเริ่มแข็งแล้วนะครับผมแต่ทีเนี้ยคือเราก็ต้องเริ่มฝึกตั้งแต่เขาเริ่มจะเดินได้นะครับผมครับโดยวิธีการฝึกเบื้องต้นของผมนะครับผมผมก็จะใช้วิธีการฝึกเนี่ยตอนที่เราจะป้อนอาหารเขานะครับผมนะครับเพราะว่าตอนนั้นจะเป็น ช่วงเวลาที่นกอ่ะเขาจะสนใจเรามากที่สุดเพราะว่าเขาต้องการจะทานอาหารนะครับตอนนี้เขายังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่คือเราต้องฝึกเรียกนะครับเรียกชื่อเรียกให้เขามาหาก่อนนะครับตอนนี้คือเขาสามารถที่จะเดินได้ค่อนข้างจะคล่องแล้วนะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารของเขานะครับชงไว้เตรียมพร้อมแล้วนะครับ นะครับพอเตรียมพร้อมแล้วทีเนี้ย นะครับเราก็ปกติเราจะดูดสลิงแล้วก็ ป้อนเขาทีเดียวหมดเลยใช่ไหมครับอันนี้ตอนนี้ผมป้อนอยู่หลอดครึ่งนะครับผมก็จะแบ่งทีละยี่สิบซีซีครับนะครับก็สรุปว่ามื้อนึงเนี่ยผมก็จะป้อน เขาหรือว่าฝึกเขาเนี่ยได้ประมาณสักห้าครั้งได้นะห้าครั้งถึงสี่ถึงห้าครั้งนะครับในการ ป้อนหนึ่งมื้อผมก็จะฝึกเขาได้ประมาณห้าครั้งประมาณสี่ครั้งห้าครั้งประมาณนี้นะครับวิธีการฝึกก็ง่ายครับก็เราก็ดูดขึ้นมานะครับ ให้ได้ ผมดูดไว้ยี่สิบซีซีนะนะครับผม นะครับแล้วทีนี้เราก็เอาตัวตัวนกของเราเนี่ยขยับไปประมาณสักสองเมตรนะครับนะครับประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เรียกครับเรียกชื่อนะครับเต้มาเต้มาลูกมาเนี่ยครับเขาก็จะมาหานะครับ ทั้งที่หลอดอยู่ตรงนี้นะเขาแต่เขามาหาเราเห็นไหมฮะเต้มาลูกมานะครับแล้วเราก็ป้อนเขานะครับ เต้เรียกก็เรียกชื่อนิดนึงนะครับแล้วก็ป้อนเขานะครับ นะครับ นะครับก็คืออย่างเงี้ยเสร็จแล้วหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับผมเราก็จะทำอย่างเงี้ยจนอาหารหมด ตอนหนึ่งมื้อนะครับผมนะครับ นี่ครับ เป็นการฝึก call back เบื้องต้นนะเพราะเดี๋ยวตอนที่เขาเริ่มบินได้จริงๆอ่ะถ้าเราฝึกอย่างเงี้ยเดี๋ยวเวลาเราเรียกตอนที่เขาบินได้มันจะเรียกง่ายนะครับผมนะครับอ่ะเอาใหม่ลูกเอาใหม่ใจเย็นๆเต้มาเต้มา เนี่ยครับเต้มา มานี่ตรงนี้ตรงนี้มานี่เนี่ยเราก็ตีมือนิดนึงนะครับเรียกเขาก็ได้หรือว่าจะผิวปากก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการเหมือนกับให้เขาชินเสียงเรานะครับ นะมาเต้ทานลูกมากินลูก เก่งลูก อ่ะ โอเค ครับแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือ clicker ครับมันใช้ clicker ได้อีกเป็นตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งก็ได้นะครับผมครับ clicker ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ clicker ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือตอนก่อนที่เราจะป้อนเขาอ่ะถ้าเขาเดินมาหาหรือว่าเขาทำตามคำสั่งเราแล้วเรากดทีหนึ่งแค่นี้ครับแล้วเราก็ค่อยป้อนอาหารเขานะครับเพื่อเป็นการเหมือนกับให้รางวัลแล้วก็เขาก็จะรู้ว่าถ้าเราเรียกชื่อเขาเนี่ยเขาก็จะรีบมาหาเราเลยนะครับโอเคมา เต้มาลูก นี่เราเต้มา มาโอเค เดี๋ยวพ่อป้อนให้ นะครับมา อ่ะเต้ทานกินลูก อ่าโอเคโอเค ผมจะฝึกเขาอย่างเงี้ยทุกๆทุกๆมื้ออาหารเลยนะครับผม ก็คือว่าเวลาไหนที่ผมป้อนอ่ะผมก็จะฝึกเขานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเข้มงวดกับการฝึกนิดนึงเผื่อเวลาที่เขาหลุดไปเงี้ยเราจะเรียกกลับมาง่ายนะครับอย่างเช่นเจ้าสองตัวที่เป็น sun conure ที่ผมเคยทำคลิปฝึกไปครับตอนนี้คือเคยมีครั้งนึงหลุดไปแล้ว แล้วเวลาเรียกกลับมานี่คือเรียกง่ายมากครับแค่ผิวปากหรือว่าเป่านกหวีดเนี่ยเขาก็มาหาเราแล้วนะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆนะครับผม อ่ะเต้มาลูกมา มาเร็ว มานี่เร็วมา มา มานี่ตรงนี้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 มานี่ตรงนี้เร็ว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 ตรงนี้ตรงนี้ใกล้ๆโอเค อ่ามากินแล้ว อ่ะ มาเลยโอเค ครับ เหลือครั้งสุดท้ายแล้วนะครับนี้หลอดน่าจะหลอดที่ห้าแล้วนะครับ โอเคเราก็ทำเหมือนเดิมนะแล้วก็ อุ้มเขานะครับไป ห่างไปหน่อยสักเหมือนเดิมครับเมตรสองเมตรนะครับให้เขาเดินมา มาเต้มาลูกมา มาเนี่ยครับเขาก็จะเดินอันนี้เขาเดินคล่องแล้วเขาจะเดินมาหาเลยนะครับมาเต้มานี่ตรงนี้มา มาตรงนี้ลูกใกล้ๆมานี่ใกล้ๆลูกมาตรงนี้เร็วนี่มานี่เร็วมาตรงนี้ โอเค แล้วก็ clicker ทีนึง นะครับ อ่าโอเคครับแล้วเราก็ป้อนเขา โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็คือเสร็จวิธีการฝึกแล้วนะครับตอนหนึ่งมื้อผมจะฝึกอย่างเงี้ยทุกครั้งนะครับคือแรกๆอ่ะตอนที่เขายังเดินไม่ได้ ผมก็ใช้วิธีการเออ เรียกชื่อนะครับเรียกชื่อเขาแทนนะครับพอเรียกชื่อเนี่ยเขาก็จะหันมาหาเรานะครับผมแต่ยังไม่เดินนะเพราะว่าเขายังเดินไม่แข็งนะครับผมพอตอนนี้เขาเริ่มเดินแข็งแล้ว เออธรรมชาติของนกเวลาเราป้อนเนี่ยถ้าเขาเห็น ที่เราที่เราป้อนเช่นสลิงหรือว่าแก้วเนี่ยเขาจะมีความสนใจตรงนั้นเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาจุดนี้แหละมาทำการเหมือนกับล่อเขาเขานะครับผมก็ผมใช้วิธีการฝึกแต่อันเนี้ยมาได้ประมาณเกือบเกือบ อาทิตย์กว่าแล้วนะครับผมก็ได้ผลดีครับก็ทุกวันนี้ไม่ไม่มีอาหาร ตบมือผิวปากเรียกชื่อเขาก็จะเริ่มเดินมาหาแล้วนะครับผมก็ลองดูนะครับอันนี้เป็นวิธีการฝึกเบื้องต้นเท่านั้นนะครับพอเดี๋ยวอีก step หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ชมกันคือถ้าเขาเริ่มบินได้นะเริ่มบินได้อาจจะต้องไปยืนคอนแล้วก็เรียกให้เขาบินมาหาเรานะครับเดี๋ยวถึงตอนที่เขาบินได้แล้วผมจะมาทำคลิปให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลัง มาคอเหมือนผมแล้วกันนะครับหรือว่าจะเป็นนกเล็กตัวอื่นแบบอื่นก็ได้ผมใช้วิธีการฝึกเหมือนกันนะครับนะครับก็ลองดูเป็น guideline ได้นะครับก็อันนี้เป็นวิธีการฝึกส่วนตัวของผมนะผมเอามาแชร์ให้ชมกันซึ่งมันได้ผลนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปวิธีการฝึกครั้งนี้ของผมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Phone Story ไว้สักหนึ่งช่องนะครับแล้วเดี๋ยวไงคลิปหน้านะครับเรามาเจอกันใหม่นะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปแล้ว